สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหนองแวง จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้จะพามาดูรถเร็วผ่านที่สถานีนะครับแล้วก็จะมีจุดที่สำคัญจุดหนึ่งคือการดึงห่วงตรงเสานั่นครับ เราจะมาสัมภาษณ์ในสถานีว่าดึงไปเพื่ออะไรนะครับมีความหมายอย่างไรวันนี้นะครับในการดึงห่วงที่สถานีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวรถไฟจะมาแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับ รถเร็วนะครับมาจากกรุงเทพแต่ว่าไม่ได้จอดสถานีนะครับแค่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้พบความสำคัญของการว่าดึงห่วงกันดึงทำไมดึงเพื่ออะไรนะครับไปรับชมครับ ขณะนี้รถไฟมาแล้วครับจาก กรุงเทพนะครับรถเร็วจะผ่านที่สถานีหนองแวง ศรีสะเกษนะครับแต่เป็นสถานีที่ไม่จอดนะครับจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะเป็นสถานีเล็กนะครับ ในสถานีก็ถือธงเขียวแล้วก็ธงแดงมาเพื่อให้สัญญาณว่าผ่านไปได้เลยนะครับทุกอย่างเรียบร้อย
จังหวะนี้ครับ เริ่มแล้วนะครับ อื้อหือ
นี่ครับไม่ใช่ล้ำหน้านะครับบางคนเข้าใจว่าล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเป็นสัญญาณว่าผ่านมาได้เลยครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เสียงแตรมาแล้ว นี่เราว่างครับก็เลยมาดูรถไฟวิ่งนะครับพี่หนุ่ย โทรศัพท์เข้าพี่หนุ่ย เขาจะมาดึงห่วงตรงนี้นะพี่หนุ่ยบอกเนี่ยดึงห่วงตรงนี้ไปเพื่อ เป็นสัญลักษณ์ว่าผ่านสถานีนี้ไปแล้วนะครับห่วงตรงนี้ตรงเสาไฟเนี่ยนะครับ ต้องห่างเส้นขาวครับ คุณเช็คก็จะถ่ายรูปกับรถไฟนะครับรถไฟมาแล้วนะครับ
เนี่ยดูเขา
เดี๋ยวเขาจะดึงนะครับดึงห่วงนะครับ โอ้ยครับดึงมาแล้ว มาแล้ว
เป็น สัญญาณที่มอบให้กับขบวนรถที่จะออกจากสถานีหนึ่งไปสู่สถานีหนึ่ง
ครับ
ก็เหมือนกันเมื่อกี้มาจากศรีสะเกษเขาก็ได้รับมามาเขาก็ทิ้งห่วงด้านเนี้ย
ครับ
ก็เป็นสัญญาณ ระหว่าง พนักงานขับรถกับสถานีว่า ในระหว่างทางที่จะไปข้างหน้าเนี่ยไม่มีสิ่งกีดขวาง
อ๋อ
ในเมื่อไม่มีฉันให้หลักฐานคุณไปว่าอันนี้คือเป็นหลักฐานนะว่าคุณสามารถไปได้โดยปลอดภัย
คล้ายๆว่าเช็คอินว่าผ่านสถานีนี้ไปแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเป็น
อ๋อต้องดึงห่วง
เป็นสัญญาณเครื่องมือสื่อสารระหว่างกัน
ครับผม
กับของขบวนรถ
เขา เขาเอาไปส่งต่อไหมพี่
ส่งต่อไปเรื่อยให้ทุกสถานีเอาจากสถานีเนี้ยไปทิ้งลงสถา
คือมาถึงสถานีก็ต้องเอาห่วงนี้ไปไปเสียบไว้
ใช่ครับ
ไปอันนี้ถ้ามาเขาก็เสียบไว้ตรงหน้านี่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็มาจากสถานีศรีสะเกษมาที่สถานีข้างเคียงกัน
เขาก็จะเสียบมาเลย
ใช่ครับ
เอาห่วงโยนใส่ถูกไหม
ใช่ฮะถ้ามาด้านนี้ก็ลงด้านนี้ พอออกจากสถานีเราเอาตอนเนี้ยเอา
วันนี้ไป
ไปเมื่อกี้ก็ไปจะไปทิ้งลงอีกสถานีนึงข้างหน้า
อืมข้างหน้าก็สถานีกันทรม
เอาแสดงว่าตอนมาก็ต้อง
ใช่ไหมพี่
เมื่อกี้เขาก็จะโยนใส่นี่
ถ้า ถ้าวิ่งไวๆก็ต้องฟึบอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
นี่โซนโซนเนี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยหมด ถ้า
ครับ
ที่แบบเจริญกว่าเนี้ยเครื่องมือสื่อสารก็จะไม่ใช่แบบเนี้ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องมีแบบเนี้ย
อ๋อสื่อสารแบบใหม่แล้ว
อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าสมัยก่อนแล้ว
จะเป็นไฟสีอะฮะเป็นไฟสีเหมือนไฟ
อ๋อ
ไฟแดงไฟเขียว
ครับ
สีแยกไฟแดงอะครับ แบบนั้นเป็นสัญญาณให้ก็เป็นเลย
แสดงว่าที่นี่ยังคงความคลาสสิกไว้อยู่
ครับ
คลาสสิกดูสถานีก็คลาสสิกเป็นแบบไม้เลยนะ
ดูนี่ยัง ความเป็นโบราณเยอะฮะ
สวยนี่โอ้โหนี่ต่อไปรถไฟหาดูยากนะสถานีคลาสสิก
ครับ
ถือกระชอนเดิน
ไม้ๆแบบนี้นะครับ